สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้น้องกันนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ปางเปาบีชนะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็ยกทะเลมาไว้ที่นี่เลยนะครับขนาดพื้นที่นะครับมีประมาณสามสิบเก้าไร่นะครับในแต่ละส่วนนั้นจัดพื้นที่ไว้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงมีพื้นที่แปลงเกษตรให้เราได้มาเรียนรู้มีแกะมีบ้านโดมแล้วก็มีบ่อสวยๆมีลำธารนะครับซึ่งทุกอย่างนั้นเป็นการสรรสร้างแล้วก็จำลองมาไว้ที่นี่ทั้งหมดนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะหาสถานที่นั่งพักผ่อนชิลๆทานอาหารอร่อยๆนะครับซึ่งผมไปมาแล้วนะฮะแล้วก็อดใจไม่ไหวที่จะเอามาแชร์เอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับซึ่งช่วงนี้เรางดไปที่สถานที่ทึบๆก่อนนะฮะก็จะไปที่ที่มันโล่งๆนะครับจากพื้นที่นะครับด้านหน้าพอเราจอดรถเสร็จนะครับตรงนี้เราก็เป็นตัวร้านอาหารข้างบนนะครับซึ่งเราเดินข้ามสะพานก่อนข้ามสะพานก็ทำเป็นน้ำนะครับไอ้ที่สีฟ้าเนี่ยเขาใส่เป็นสารปรับสภาพน้ำนะครับซึ่งไม่มีอันตรายต่อสัตว์น้ำนะฮะพอเราเข้ามานะครับก็จะผ่านจุดคัดกรองเสร็จแล้วตัวด้านในในโซนที่เป็นด้านบนนี้นะครับก็จะเห็นวิวทุ่งนาต่างๆวิวภูเขาด้านในนั้นเป็นห้องที่เปิดโล่งนะครับแล้วก็ตัวโต๊ะต่างๆนั้นจัดไว้ห่างพอสมควรนะครับเรามานั่งทานอาหารได้สบายๆหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมีความเป็นส่วนตัวนะครับก็ให้เดินข้ามสะพานประวัติศาสตร์ตรงนี้ก่อนนะครับก็เป็นสะพานจำลองนะฮะแล้วก็สามารถขึ้นได้ครั้งละประมาณเจ็ดคนนะครับเวลาเราเดินข้ามสะพานค่อนข้างชอบนะครับการออกแบบการวางผังต่างๆซึ่งเท่าที่ดูนะครับน่าจะใช้งบไม่น้อยเลยทีเดียวและมีจุดต่างๆเป็นมุมถ่ายรูปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเราเลยจากจุดด้านบนเข้ามานะครับด้านในก็จะเป็นซุ้มนะครับเขาทำเป็นซุ้มไว้ให้นั่งรับประทานอาหารได้นะฮะแล้วก็บรรยากาศตรงนี้นั้นค่อนข้างดีนะครับมีเสียงน้ำนะครับไหลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ข้างๆตลอดแนวนั้นเป็นทางเดินไม้และเป็นทุ่งนานะครับซึ่งทำเป็นนาขั้นบันไดลดหลั่นกันลงไปนะครับ มุมถ่ายรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาหรือเป็นคือผมมาถ่ายมาไม่หมดนะครับคุณผู้ชมอันนี้ถ่ายมาได้สักครึ่งหนึ่งนะฮะอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นพวกมุมถ่ายรูปสวยๆต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะเลย พอเลยจากตัวซุ้มรับประทานอาหารนะครับเลยมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมของชายหาดนะครับซึ่ง จะเทเป็นทรายนะครับจำลองชายหาดมาเลยมีที่นั่งสวยๆมีที่ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ในจุดตรงนี้มีพวกเก้าอี้พวกโต๊ะนะครับไว้สำหรับให้นั่งจิบกาแฟนะครับส่วนแอลกอฮอล์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะลองถามทางร้านดูช่วงนี้อาจจะงดขายไปก่อน บรรยากาศดีอากาศดีนะครับเดินทางจากตัวเชียงใหม่ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเส้นที่จะขึ้นไปทางอำเภอปายอะฮะ แล้วก็เข้าซอยไปอีกประมาณสัก ห้านาทีนะครับค่าเข้าที่นี่นะครับห้าสิบบาทนะฮะต่อหนึ่งคัน ท่านจะมากันกี่คนนะครับก็ห้าสิบบาท เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูในโซนของ ตรงที่เป็นซุ้มนะครับ ในซุ้มอันนี้นะครับก็จะมีเป็นที่นั่งทานอาหารได้ประมาณสัก ห้าถึงหก ท่านนะครับพอเลยเข้าไปก็จะเป็นตาข่ายนะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถนอนถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับสามารถขึ้นได้ครั้งละประมาณสองคนนะครับรองรับน้ำหนักได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีข้างบนก็จะมีพัดลมนะฮะเวลาร้อนๆก็เปิดพัดลมระบายอากาศช่วยได้พอสมควรแล้วก็ทีนี้ในส่วนนี้ก็ยังมีปลั๊กไฟนะครับมีที่เสียบแค่สองรูนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมากันหลายๆท่านก็อาจจะมีปลั๊กพ่วงนะครับมาด้วยนะฮะ ส่วนอาหารเซตที่ผมทานนะครับอันนี้ประมาณหกร้อยกว่าบาทประมาณหกร้อยห้าสิบนะครับรวมกับค่าเข้าก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะฮะ โดยรวมนะครับถือว่าประทับใจเลยฮะถ้าเกิดเรา ไม่มีสถานที่ที่รู้สึกว่าเราปลอดภัยนะครับจากโรคภัยต่างๆก็อาจจะมาหาที่นั่งตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเปิดโล่งแล้วก็เวลาแดดส่องลงมาเนี่ยเราจะได้รับถึงบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ ค่อนข้างเย็นนะครับอากาศค่อนข้างเย็น ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ก็มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆด้านหน้านะครับมีสวน ที่เป็นซุ้มซุ้มผักนะครับ เราไปถ่ายรูปได้ อากาศดีบรรยากาศดี ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดของพิกัดของตัวสถานที่ไว้ตรงใต้คลิปนะครับ ลองมาแวะเวียนนะฮะมาเที่ยวกันได้มาทานอาหารพาครอบครัวมาทานอาหารที่นี่ได้นะครับ สถานที่กว้างขวางเลย ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ